สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดนะครับหา Ranger Brown นะครับ ตัว Brown ยมทูตกูยงนะอ่าผมเรียกว่าบราวกูยงแล้วกัน <laughs> อ่าบราวยมทูตกูยงนะครับ ผมจะมาเปิดหานะครับให้ ไอ ดี ของเพื่อนผมนะครับ ก็ต้องขอเกริ่นไว้เลยนะครับว่าเพื่อนผมคนนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยกลับมาเล่นเกม LINE Rangers นะครับแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยอยากเข้าใจเกมมากขึ้น แล้วก็มาทำคลิปนะครับให้ทุกคนดูกันถึงทุกวันนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณเพื่อนคนนี้ด้วยนะฮะก็เพื่อนคนนี้นะครับก็ยังเล่นอยู่เล่นอยู่กับผมนะฮะยังเล่นด้วยกันนะฮะแต่ก็ คือ ไอ ดี เพื่อนผมเนี่ยมันเป็น ไอ ดี สายฟรีนะครับอย่างของผม ไอ ดี หลักผมเติมเนาะแต่เพื่อนผมอ่ะเป็นสายฟรีเลยแบบอิงแบบนายศิลปะเลยนะแบบดองนู่นดองนี่เหมือนนายศิลปะเลยเก็บนู่นเก็บนี่นะฮะส่วนผมเนี่ย ไอ ดี หลักผมเติมส่วน ไอ ดี อื่นๆเนี่ยผมก็สายฟรีไม่เติมละนะครับไม่ได้เติมแล้วนะครับก็เล่นเป็นสายฟรีแล้วก็เอาเก็บไว้ทำคอนเทนต์นะฮะอ่ะคลิปนี้นะครับเพื่อนผมนะครับสไปซ์นะฮะอ่ะเรียกว่าน้องสไปซ์แล้วกันนะฮะฝากเปิดหาบราวตัวใหม่นะฮะที่ฝากเปิดหาบราวตัวใหม่เนี่ยเพราะว่า ไอ ดี เพื่อนผมเนี่ย บ่นนะครับอ่าเหมือนบ่นบ่นมาว่าเฮ้ยตัวแท้งเนี่ยมันไม่ไหวแล้วนะครับอย่างเพื่อนผมเนี่ยจะมีตัวบราวนะครับอาดูบิสนะฮะอ่าหนึ่งตัวนะครับแต่ณปัจจุบันนะเพื่อนผมบอกว่าแท้งเนี่ยมันยืนไม่ได้ตั้งแต่นะครับที่เกมนะครับเอาแฝงออกเนี่ยนะครับอันเบโดเพื่อนผมเนี่ยบ่นเลยว่ายืนไม่ได้เลยใช้งานไม่ได้เลยครับบางเฉียบมากเลยพอไม่มีแฝงแล้วพอมีอาดูบิสตัวเดียวเนี่ยลำบากเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะเดี๋ยวพาไปเล่นนะครับเดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับตั้งแต่เนี่ยอันเบโดเอาแฝงออกไปเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าความถึกเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วทำให้บราวอาดูบิสเนี่ยยืนไม่ไหวนะครับตัวเดียวนะครับส่วนนาฬิกาปู่เพื่อนผมเปิดมาได้แต่ก็ยังไม่ได้ปั้นนะฮะ อ่ะแล้วมาทางเดือนนี้นะครับตัวบราวนะครับยมทูตน่าสนใจนะครับเพื่อนผมก็เลยแบบเฮ้ยฝากให้ผมเปิดเนี่ยหมดตัวเลยนะครับสำหรับตัวกาชาส่วนรูบี้นะครับเพื่อนผมเนี่ยจะเก็บไว้คริสต์มาสนะฮะอ่ะก็บอกมาแล้วอ่ะมันยืนไม่ค่อยได้นะครับเนื่องด้วยที่บอทมันโหดนะครับและระยะป้อมมันใกล้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแท้งตัวเดียวไม่ไหวครับนะเออใครที่มีตัวแท้งตัวเดียวก็เปิดหาตัวนี้ไปช่วยเสริมแท้งกันได้นะครับอ่าอาดูบิสตัวเดียวไม่ไหวนะอ่าไม่ไหวไม่ไหวนะครับก็สามารถเปิดตัวเนี่ยแหละบราวยมทูตตัวใหม่นะครับอ่ายมทูตกุยงเนาะอ่าเอามาเสริมกับอาดูบิสอย่างเพื่อนผมก็ได้นะครับน่าจะทำให้ทีมแข็งแกร่งมากขึ้น อ่าเห็นไหมว่าอันเบโดมันลำบากอันนี้เล่นทางตัวบินเนาะเอาตัวบินตีป้อมนะครับโคนี่อลิสบินอ่ะแต่ก็ได้รับชัยชนะมาแต่ก็ แต่เรียกได้ว่ามันมันบางลงจริงนะครับสำหรับตัวอันเบโดนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาเปิดหาการตู้ buff มาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงวันที่สิบสองนะครับผมนะอ่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามารับตั๋วเพิ่มกันนะครับผมไปลุยไม่รู้ว่าจะได้ตั๋วทั้งหมดกี่ใบนะครับ อ่าแล้วก็จะมีตรงภารกิจเราไปรับตั๋วกันเพิ่มนะครับนี่นะ อ่ารับมาครับ ซัดหมดครับซัดหมดเลยซัดหมดเลย อ่ะตรงนี้รับมาครับผมนะไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะมีทั้งหมดกี่ใบนะครับตั๋วกาชาหนึ่งร้อยยี่สิบหกใบอ่าเดี๋ยวเราซัดกันหมดเลยนะฮะหวังว่าบราวตัวใหม่นะครับจะออกให้เพื่อนผมนะฮะอ่าเดี๋ยวพาไปดูกบม่วงกันนิดนึงนะครับว่ามีกบม่วงกันกี่ตัวนะครับอ่ะ นี่ครับ อ่าแล้วก็กบเก้าดาวนะครับเพื่อนผมขาดอีกตัวเดียวนะครับก็จะเป็นเก้าดาวสี่ตัวและเดือนนี้เกมแจกพอดีนะครับมีอยู่สามตัวอันนี้คือไม่ได้ไม่ได้เติมเลยนะครับเล่นเป็นสายฟรีนะครับก็เก็บกบเก้าดาวได้สามตัวเดือนนี้แจกอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นสี่ตัวและ ไอ ดี นี้ก็สามารถเลือกปั้น Ranger Max มาได้หนึ่งตัวเลยเก้าดาว Max นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนผมไปตัดสินใจที่หลังว่าจะปั้นตัวไหน Max แต่คลิปนี้เรามาเปิดหากันก่อนนะครับส่วนเรื่องเกียร์เหมือนกันนะครับเกียร์ ผมว่าเกียร์เดือนเนี้ยไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับสามารถเก็บกักรูบี้อย่าง ไอ ดี เพื่อนผมเนี่ยไปรอเดือนหน้าได้เลยคริสต์มาสนะ ไอ ดี จะพัฒนาไปได้ไกลนะครับลุยครับผมไปบราวยมทูตกูยงนะฮะอ่าบราวยมทูตกูยงออกมานะครับผมร้อยกว่าใบนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับบราวตัวใหม่มืดใหม่โอ้โหลีอาโพมาดอนนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดู rate กันนิดนึงนะครับเพิ่มเข้าตู้มาแล้วนะครับโอกาสออกนะครับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะบราวผู้สงสารนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกจริงหรือเปล่านะครับเพื่อนผมมีกบม่วงอยู่สิบแปดตัว อ่ามีอยู่สิบแปดตัวนะครับ ออกมาหน่อยนะครับบราวผู้สงสารมา โอ้โหบราวหัวขโมย <laughs> บราวหัวขโมยครับไป ลุยบราวตัวใหม่โอ้โหเมอรี่ อะไรครับเนี่ย <laughs> ไปครับ ปุ๊บ โอ้โหเรือเป็ดวะ ไปครับต่ออีกรอบหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวผมว่าออกเกมเข้าใหม่ดีกว่านะเออ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับสำหรับบราวตัวใหม่นะบราวผู้สงสารมาโอ้โหบราวเลือดร้อน เอาต่อครับลุยบราวตัวใหม่บราวตัวใหม่มามามา เออเพื่อนผมจะได้เกิดนะครับเออจะได้เกิดเล่นคู่กับอดูบิสเนี่ยโหด อ่าบอกได้เลยนะครับว่าบราวตัวใหม่นะครับมืดใหม่นี่เป็นตัวที่ ดีนะครับ เป็น Ranger นะครับที่มีความเก่งนะครับ ก็คือเป็นเรียก summon นะครับ แล้วก็เป็น skill ใบ damage skill ใบเนาะอ่าถือว่าเป็นตัวป่วนได้ดีนะครับ แต่เรื่องความถึกเนี่ยอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นตัวชนจ๋าเลยแบบพวกอดูบิสนาฬิกาปู่อะไรพวกนั้นนะครับ ที่จะเป็นแบบถึกทนขนาดนั้นนะครับ แต่ตัวนี้นะครับมีความสามารถที่แบบหลากหลายนะฮะอ่าก็ยืนได้ด้วยโอ้โหแมวกวักโชคลาภกวักบาวตัวใหม่มาอ่ะก็จะยืนได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเรียก summon ด้วยที่ใช้งานได้ดี และ Ranger เนี่ยเคลื่อนที่ค่อนข้างเร็วนะครับทำให้ไปประชิดป้อมศัตรูรวดเร็วมากขึ้นนะฮะโอ้โหไป ขออนุญาตนะครับ ออกเกมเข้าใหม่หนึ่งรอบ <laughs> เปิดไปอ่าหกสิบใบป่ะร้อยยี่สิบห้าเหลือแปดสิบอ่ะห้าสิบหกสิบใบนะครับ ไม่มาเลยนะฮะสำหรับบาวตัวใหม่ ตู้บัฟหรือเปล่าเนี่ยนะครับ เออ อ่าเข้ามาเป็นตัวแซลลี่นะฮะแซลลี่ hyper นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกหรือเปล่านะฮะ ไปครับ ลุย บราวผู้สงสารมาครับ ซัดหมดครับมา ตัวใหม่ปึ๊บ มาครับ โอ้โห คนละบาวไม่เอาบาวนี้ อ่าใครที่ตั๋วหมดไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ วันที่สิบนะครับ จะมีแจกตั๋วยี่สิบใบนะครับสำหรับใครที่เป็น ไอ ดี ไทยนะอ่าเบื้องต้นเป็น ไอ ดี ไทยก่อนนะครับ จะได้ตั๋วยี่สิบใบนะครับ กล่องโคนี่เข้าตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อยากได้บาวตัวใหม่นะฮะ อ่าวันที่สิบนะครับอ่าไม่รู้เวลาไหนอาจจะประมาณสักสิบโมงนะ อาจจะมีการแจกตั๋วยี่สิบใบนะครับสำหรับกิจกรรมกดติดตามนะครับ LINE Ranger YouTube เพจทางการ หนึ่งหมื่นห้าพัน sub นะครับผมก็สำเร็จไปแล้วนะครับ รอแจกอย่างเดียวนะครับ ผมยังไม่มั่นใจนะครับ ว่าเขาจะแจกเป็นยกเซิร์ฟหรือเฉพาะ ไอ ดี ไทย เดี๋ยวต้องไปรอลุ้นกันนะฮะ เฮ้ยทำไมออกยากจังอะบาวตัวใหม่อะเออ โอ้โห ใบเหลืองครับ ใบเหลือง จบเลยฮะ <laughs> ราวผู้สงสารออกหน่อยนะครับ เฮ้ย นี่ทุ่มสุดเลยเนี่ย เออ เดี๋ยวน้องสไปซ์ผมไม่เกิดนะ ไอ ดี น้องสไปซ์ <laughs> โอ้แซลลี่ฮอลัสเอายกเลิกสามทีไป ฮอลัสมาทำไมไม่เอาครับ ไม่เอา เออ มาครับ ต่อครับ ไปปึ๊บ โอ้โหบาวเลือดร้อน อะไรครับเนี่ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ไป โอ้ เราผู้ส่งสารมาหน่อย ไปครับ มา เราผู้ส่งสารออกมาปึ๊บ โอ้โรบินฮูดว่ะ เฮ้ยทำไมเกลือจังวะ นี่ตู้บัฟหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตู้บัฟหรือเปล่าเนี่ย มันเกลือจังอะต่อครับ คือตอนแรกมีร้อยกว่าใบเนี่ยผมยิ้มอยู่นะ ตอนนี้เหลือสี่สิบแล้ว เริ่มยิ้มไม่ออกละ จะหมดแล้วเนี่ย แป๊บเดียวเอง เออ โอ้โห บาว บาวฝึกทหารฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวกันนะ <laughs> เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวเอาเอาเอาบาวตัวนี้มาเรียกบาวตัวใหม่ก่อนนะฮะบราวมืดเอาบาวแสงมาเรียกบาวมืดดีกว่านะไปลุย โกครับไป บราวตัวใหม่นะบราวยมทูตกูยงออกมา มาครับ ออกมาลุย โอ้โหโคนี่อะไรเนี่ยจะหมดแล้วตั๋ว คือตั๋วจะหมดแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ไปครับ สามสิบใบสุดท้ายแล้ว มาผู้ส่งสารออกมาเร็ว มา บราวผู้ส่งสาร เฮ้ย คืออะไรอ่ะ โอ้ประยุทธ์มากี่ตัวแล้วเนี่ยสองตัวเลือดร้อนสองตัวแล้วหรือป่ะเนี่ยเออ โอ้นี่ไงนี่มันมีแต่ตัวซ้ำๆอะฮะอะไรเนี่ยตู้ ไปครับ มาครับมาครับบราวตัวใหม่มา มาครับมา มา เออแอปเปิล จะหมดแล้วอ่ะจะหมดแล้วอ่ะเอาไงดีอ่ะ <laughs> จะหมดแล้วจะหมดแล้วไป โอ้โหบ่าวช็อตเค้ก สี่รอบสุดท้ายครับโอ้โห สี่รอบสุดท้ายครับบราวผู้ส่งสารเฮ้ย ตู้ทำไมมันเกลือได้ขนาดนี้เนี่ยมาครับ แมวกวักกวักบาวมากวักบาวมาสามรอบสุดท้าย <laughs> กวักบาวมาเร็วๆนะฮะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ร้อยกว่าใบจะไม่มาจริงเหรอเนี่ย โอ้ยตัวอะไรเนี่ย ไอ้นี่มันตัวเมื่อเดือนเจ็ดนะฮะไอ้ ไอเดือนเดือนเก้าเออตัวเมื่อเดือนเก้านะครับไอตัวนี้ที่มาคู่กับบาวอัศวินเออ มาครับ โอ้โหกวักโชคลาภกวักบาวตัวใหม่มาหน่อยเร็วไม่ออกเลยครับร้อยใบ ไม่ออกเลยร้อยใบนะไม่กวักตัวใหม่มาเลย โอ้โห มาครับ มาผู้สงสาร เรียบครับผมนะโอ้โหร้อยยี่สิบห้าใบ ไม่โผล่เลยครับโอเคนะครับผมก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับไว้เจอคลิปหน้านะฮะเพื่อนผมน่าจะร้องไห้ไปแล้ว <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ